ความคืบหน้าล่าสุดจากฝั่งพรรคเพื่อไทย ซินแสเข่ง ชี้ดวงลูกเขยคุณหญิงอ้อ ราศีจับผู้นำเพื่อไทย ซินแสเข่งผ่าดวงชะตา ณัฐพงษ์ลูกเขยคุณหญิงอ้อมาแรง ตกดวงเข้าปีเสริม ถูกโฉลก นำทัพพรรคเพื่อไทย ช่วงเดือนธันวาคม นายชมทัศน์ฤทัยพอง ซินแสเข่ง หมอดูเข็มทิศทองคำและผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เปิดดวงพรรคเพื่อไทยชุดใหม่ที่มีนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคตามดวง เป็นได้แค่สวเพื่อให้ผ่านวิกฤตเดือนนี้ไปก่อน ถ้าปัญหาหนักดวงหัวหน้าพรรคก็รับไป แต่ถ้าผ่านไปได้โอกาสปลดออกจากตำแหน่งเพื่อให้นายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ลูกเขยคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์เสียบแทนมีมากกว่า ตามหลักของโหราศาสตร์จับยามชะตาพรรคเพื่อไทยแล้ว บุตรเขยที่ชื่อนายณัฐพงษ์มาแรง ตกดวงเข้าปีเสริม ถูกโฉลก นำทัพน่าจะเดือนธันวาคม ได้เปลี่ยนหน้าครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้ว่าจะมีดาวดับของเดือน แต่ก็น่าจับตา เพราะราศีของวันและปี ส่งผลให้นายทัพใหญ่อาจจะรองจากนายหญิงใหญ่แน่นอน ดวงชะตาคุณหญิงอ้อต้องถอยได้แค่คุมเชิง เพราะตกปีแห่งการแตกแยก สับสน ไม่เข้าใจ ก่อให้เกิดความขัดแย้ง หากก้าวก่ายมากเกินไป ก็อาจจะทำให้มีสิทธิ์พรรคล่มได้เหมือนกัน เพราะดวงคุณหญิงตกดาวดวงศัตรู จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ไม่ไว้วางใจ เป็นศัตรูจากบุคคลที่ไม่หวังดี สร้างความแตกแยก ก่อให้เกิดปัญหาขึ้น เหมือนกับเบียดเบียนตนเอง ให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เพราะดวงชะตาที่ถูกกำหนด ซินแสเข่งกล่าว สำหรับดวงชะตาคุณหญิงหน่อย สุดารัตน์เกยุราพันธ์ ต้องจับตามอง ซินแสไม่ได้เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของใคร เป็นเพียงผู้บอกเหตุ ส่วนจะดีหรือร้าย อยู่ที่เจ้าตัวเป็นผู้กำหนด เพราะฉะนั้น คุณหญิงเป็นเพียงไม้ขั้นที่เป็นตัวปกป้องพรรคไม่ให้ใครมาแว้งกัด และตัวปกป้องพรรคจากทีมจะถูกมองข้ามตลอด ทั้งที่เป็นปีที่ดี น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องจับตาว่าคุณหญิงหน่อยจะพลิกชะตาชีวิตของตนเองได้หรือไม่ หรือจะอยู่แบบเดิมๆ หรือต้องกลับไปปฏิบัติถือศีลต่อ เพราะเส้นทางเดินสู่การเมืองปิดทางเดินของคุณหญิงเอง และข่าวต่อมา เพื่อไทยกลับสู่ยุคชินวัตร เขย่าสูตร ฟื้นศรัทธา แบรนด์ทักษิณ เรียบร้อยโรงเรียนทักษิณพจมาน นายใหญ่ หญิงอ้อ ผู้มากบารมีในพรรคเพื่อไทย ภายหลังการปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ทันทีที่เขี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พ้นโครงสร้างกรรมการบริหารพรรค เหลือเพียงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสรรหาผู้ว่ากทมและสกสคของพรรคเท่านั้นมิได้กำหนดทิศทางพรรคอีกต่อไป บนข่าวที่ว่าคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เข้ามานำทัพเพื่อไทยด้วยตัวเองพร้อมกวักมืออดีตขุนพลสายตรงสายอ้อมที่เคยทำงานร่วมกันตั้งแต่ยุคไทยรักไทยที่กระจัดกระจายหลังการเลือกตั้ง 2562 ให้กลับมาอีกครั้งหวังกู้ซากพรรคเพื่อไทยสู้ในสนามเลือกตั้งอีกครั้งดังนั้นหลังการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 1 2563 ผลชื่อสมพงษ์อมรวิวัฒน์รั้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคตามเดิมไม่พลิกโผตอกย้ำเป็นคนสายตรงทักษิณชินวัตรขณะที่มีรองหัวหน้าพรรคจำนวน 10 คนซึ่งแบ่งเป็นโควต้าภาคต่างๆ โควต้าภาคกลางนายกิติรัตน์ ณ ระนองชูศักดิ์สิรินินพิชัยนริธพันธ์อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด โควต้าภาคอีสานเกรียงกันตินันหัวหน้ากลุ่มสสอีสานใต้ยุทธพงษ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามชัยยาพรหมมาสสหนองบัวลำพูสุทินคลังแสงสสมหาสารคามโควต้ากทม อนุดิษฐ์นาครทัพ โควต้าภาคเหนือพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์อดีตรองหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นคนสนิทยงยุทธติยไพรัตน์อดีตประธานรัฐสภา ด้านเลขาธิการพรรคไม่พลิกโผเช่นกันเลขาธิการพรรคคือประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาคนสนิทเฮียเพ้งพงศักดิ์รักตะพงไพศาลอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าสายตรงทักษิณชินวัตรส่วนรองเลขาธิการพรรคคลอดออกมา5คนเป็นคนที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ารุ่นใหม่ทั้งหมดอาทิเผ่าภูมิโรจนสกุลมือทำงานของภูมิธรรมเวชยชัยจักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่เคยทำงานให้สมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีเขยชินวัตรตั้งแต่ไทยรักไทยจิรวัฒน์สิริพานิชสสมหาสารคามลูกชายของประยุทธ์สิริพานิชผู้ที่เคยนั่งเป็นประธานกมธ.นิรโทษกรรมสุดซอยและโฆษกพรรคคือนางสาวอรุณีกาศยานนท์อดีตผู้สมัครสสรายชื่อพรรคไทยรักษาชาติทำงานอยู่กับกลุ่มแคร์ อย่างไรก็ตาม สมพงษ์ประกาศว่าเราได้เชิญผู้มีความรู้บุคลากรหลายๆคนเพื่อแนะนำในด้านเศรษฐกิจแม้มีบุคลากรที่มีความรู้ด้านเศรษฐกิจอยู่ในกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้วแต่เราต้องการความรอบรู้กว้างขวางจึงตั้งใจไว้ว่าเมื่อประชุมกรรมการบริหารพรรคเสร็จแล้วจะวางแนวทางของพรรคทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมจะทำให้เรียบร้อยขอเวลาให้พวกเราทำงานภายใน1 เดือนที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆในพรรคและจะมีนโยบายที่ชัดเจนออกมาด้านประเสริฐเลขาพรรคใหม่ถอดด้ามบอกภารกิจ4เรื่องที่ตนเองจะต้องรีบทำว่า 1. จะเร่งปรับโครงสร้างภายในพรรคใหม่ผู้ใหญ่ในพรรคอยากจะให้ระดมความคิดทุกภาคส่วนและจัดประชุมกรรมการบริหารพรรคภายใน 1-2 สัปดาห์ 2. เร่งขับเคลื่อนนโยบายที่ตรงกับความต้องการของประชาชนซึ่งใช้บุคลากรทั้งภายในภายนอกมาช่วยกัน 3. ยืนหยัดต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย 4. สร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคใช้หลักกระจายอำนาจจากนี้งานในงานนอกสภา จะทำบทบาทที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด หลังการสิ้นสุดอำนาจยุคเจ้าแม่กทมหลายคนที่หายหน้าหายตาไปจากพรรคเพื่อไทยได้กลับมากันอย่างคับคั่งอาทินพดล ปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เคยคิดจะไปอยู่พรรคไทยรักษาชาติและได้หลบหลังฉากหลังเลือกตั้งได้กลับมาพร้อมรอสัญญาณว่าคณะกรรมการบริหารชุดใหม่จะมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรนับจากนี้ แต่คนที่พร้อมเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ที่สุดคือพิชัย นริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ไปอยู่กับพรรคไทยรักษาชาติบอกว่าเป็นการกลับบ้านเดิม ผู้ใหญ่ในพรรคได้เชิญให้กลับมาบ้านเก่าการกลับมาครั้งนี้จะมาช่วยงานด้านเศรษฐกิจของพรรค หลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะประชุมรื้อโครงสร้างบริหารงานภายในมีแนวโน้มจะตั้งทีมขึ้นมา1ทีมชื่อว่าคณะผู้บริหารตามส่วนที่4ข้อ 58-61 ตามบังคับพรรคเพื่อไทยมีหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไม่เกิน11คนพร้อมแบ่งทีมทำงานเป็นด้านต่างๆอีกประมาณ5ด้านประกอบด้วยด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านงานสภาผู้แทนราษฎรด้านข่าวกรองและด้านการบริหารพื้นที่ ชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคยืนยันว่าคณะกรรมการดังกล่าวไม่ใช่โปลิตบูโรอย่างที่ข่าวลงมีส่วนผสมของหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไม่เกี่ยวกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ สุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคในฐานะประธานวิปรัฐบาลเชื่อว่าการแบ่งการทำงานออกเป็นด้านจะทำให้การทำงานฝ่ายนิติบัญญัติชัดเจนมากขึ้นเพราะการทำงานแบบคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคลอยๆยังไม่ชัดเจน ส่วนแกนนำพรรคที่เคยทำงานใกล้ชิดนายใหญ่ นายหญิง ไม่ประสงค์ให้โหวตชื่อ กล่าวถึงกระแสข่าว คุณหญิงพจมานนำพรรคว่า คุณหญิงพจมานไม่ค่อยสนใจการเมือง แต่โลโปรไฟล์มาตลอด ถ้าพรรคไม่มีปัญหาจริงๆ ดังนั้นหลังจากปรับโครงสร้างชุดใหม่ จะต้องไม่ใช้ระบบเด็กคนนั้นคนนี้ แต่คนทำงานจริงๆ ไม่ได้รับการโปรโมท ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรค การปรับทัพใหม่ไม่ใช่แค่ลบความขัดแย้ง แต่ฟื้นศรัทธากลับมาอีกครั้ง